ฟีนิพรีเมียมคาฟีนิ่งเราไม่เคยทอดทิ้งลูกค้า เติบโตอย่างยิ่งใหญ่ไปด้วยกันมุ่งมั่นพัฒนา ทั้งสินค้า
คู่กายพระหัตถ์ขวาถือจักรพระหัตถ์ซ้ายถือสังเสด็จสายญาติเหนือปริศดางครุฑพร้อมเหล่าเทวดานางฟ้าแต่งกายด้วยชุดเปล่งประกายกันเธอสวมชุดไทยประยุกต์นะคะที่ออกแบบโดยคุณธีรมนชมทวัฒน์หรือคุณบิ๊กนักออกแบบเครื่องแต่งกายชั้นนำของเมืองไทยนะคะ และรายละเอียดเครื่องแต่งกายของเธอค่ะเป็นผ้ายกเมืองนครนะคะ เป็นผ้าจีบหน้านางชายสะบัดแบบโบราณด้วยผ้าไหมยกทองทรงค่ะเป็นผ้าที่สวยงามหาได้ยากทรงคุณค่ามากๆค่ะส่วนด้านบนลำตัวของเธอค่ะ เป็นเสื้อเกาะอกสำเร็จรูปตัดเย็บด้วยผ้าสีทองปักประดับด้วยดิ้นทองเลื่อมลูกปัดคริสตัลสีแดง水晶玻璃与金翅制成的。好，他臂上带臂环，耳朵上插着石榴花，身着红色的服装呢。然后他饮食持无花果，右手持法器金轮，左手持海螺。然后他在坐席金翅鸟上安睡。
และแน่นอนนะครับด้วยความงดงามอีกหนึ่งท่านครับตัวแทนคนรุ่นใหม่คุณวิน-เมธวิน ได้มาร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์ไทยนะครับแต่งชุดเป็นชุดไทยประยุกต์นะฮะผู้สวมใส่ก็ดูทันสมัยและเป็นสากลที่สุดซึ่งชุดของคุณวิน-เมธวินนะครับออกแบบโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรัตน์จงดาครับครูไก่เป็นผู้ออกแบบเครื่องแต่งกายชุดไทยนะครับซึ่งหลากหลายงานสำคัญของประเทศครูไก่เป็นผู้ออกแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นการประกวดนางงามอย่าง Miss Universe Thailand นะครับท่านได้ออกแบบนะในภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาละครคู่พระคู่นางแม่หยัวทางช่องวัน 31 ด้วยนะครับซึ่งความงดงามครับ
สวยงามงดงามมากๆเลยนะคะคุณวินของเราแต่งกายมีความทันสมัยเป็นสากลมากๆเลยนะคะสวมสูทผ้าไหมคอแขนยาวช่วงคอเสื้อผ่าตรงอกให้มีความทันสมัยนะคะท่อนล่างสวมโจงกระเบนสีแดงด้วยผ้าไหมยกเชิงค่ะเครื่องประดับเป็นจูรี่แท้ทองโบราณพลอยทับทิมล้อมเพชรเครื่องประดับโบราณของสะสมของคุณโจ๊กพุทธพงษ์เพียรเจริญมูลค่ากว่า 15 ล้านบาทค่ะเครื่องประดับประกอบด้วยธรรมรงค์ทองคำแท้โบราณและทับทิมโบราณช่อเพชรนะคะที่ติดเสื้อค่ะเป็นจูเวลรี่เพชรแท้โบราณช่วงวิกตอเรียจากต่างประเทศค่ะเข็มขัดทองคำแท้โบราณค่ะเป็นเข็มขัดเจ้านายราชสกุลในสมัยรัชกาลที่ 5 โดยช่างทองจากยุโรปค่ะ
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณโบว์ เมลดาและคุณวิน-เมธวินอีกครั้งหนึ่งนะครับ A round of applause.
我们วิน-เมธวิน饰演的是贤达国一位天神，住在喜马潘森。
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือครั บวิจิตรการบุปผามาลัย and this is how we do it, the grand opening show for this Songkran Festival this year.
请各位来宾来共同庆祝我们2025年暹罗天地 ICONSIAM 泼水节狂欢活动。
สวยงามจริงๆนะครับและมีความหมายมากๆเลยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณโบว์ เมลดาและคุณวิน-เมธวินอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ งดงามวิจิตรการตามากๆเลยครับ
โอ้โห สวยหล่อจับใจจริงๆ ทุกๆท่านคะ นี่คือป่าหิมพานต์ค่ะ ยกความงดงามในวรรณคดีไทย และเป็นพื้นที่อันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่มอบความสุขสมบูรณ์ ความสำเร็จให้กับทุกท่านในปีใหม่ไทยนี้ โอ้โหคุณ
ครับ
ดูสิเขาสวยหล่อมากๆเลยนะคะ
ที่สุดเลยครับทั้งสองท่านเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
อดใจไว้อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะโอ้โห
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ใครเห็นแล้วใจฟูใจชื้นสมกับการเฉลิมฉลองปีใหม่ไทยขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ
Let's make some noise.
Exactly ขออนุญาตพาสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสองท่านนี้ให้เกียรติบริเวณด้านขวาของเวทีก่อนได้ไหมคะ
เรียนเชิญทั้งสองท่านก่อนเลยนะครับ
ดิฉันอยู่ใกล้ๆแล้วใจสั่นยังไงบอกไม่ถูกเลยนะคะ
เชิญครับ เชิญคุณนางสงกรานต์ของเราครับ
คุณดูสิ นางสงกรานต์นะคะ และคุณวิน-เมธวินคนทันนะคะ วันนี้ให้เกียรติกับเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทุกท่านค่ะนี่คือภาพบรรยากาศที่สวยงาม จะพาทุกท่านเข้าสู่ห้วงเวลาสำคัญนั่นคือพิธีเปิดค่ะ
ถูกต้องเลยครับ กับงานครั้งพิเศษของเราในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่ที่เราได้รับชมทั้งขบวนพาเหรดสงกรานต์นะครับ รวมถึงการแสดงเปิดงานของเราไปสวยสดงดงามจริง ๆ เรียกว่าเป็นเทศกาลระดับโลกที่หลายคนรอคอยครับ
ใช่แล้วนะคะ โอกาสต่อจากนี้ไปขออนุญาตค่ะ ในการกราบเรียนเชิญบุคคลสำคัญของเราให้เกียรติมาด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ ขออนุญาตในการกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม ท่านประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร คุณพรหมภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ และท่านที่สองครับผมขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครนะครับคุณวิรัตมนัสสนิทวงศ์ครับ
กราบเรียนเชิญสู่ด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ ขออนุญาตในการกราบเรียนเชิญขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามของเราคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ และผมขอเรียนเชิญครับ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐ ครุฑสูตรครับ
และแน่นอนนะคะ นางสงกรานต์และตัวแทนของป่าหิมพานต์ผู้ปกป้องดูแล วันนี้คงจะต้องเรียนเชิญเข้าสู่พิธีเปิดกับเรานะคะบริเวณตรงกลางเวทีตรงนี้นะคะ
เชิญครับ
ขอกำลังใจดังๆหน่อยได้ไหมคะ
ให้คุณโบเมลดาและคุณวิน-เมธวินนะครับ ช่วงต่อไปนี้จะเป็นช่วงพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
ทุกท่านขาในพิธีเปิดของเรานะคะ จะมีเอฟเฟกต์น้ำค่ะ ดังนั้นท่านใดที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ระมัดระวังกันนิดนึงนะคะ because there will be some water features, ladies and gentlemen, so I like to a mild reminder, maybe look out for your phones and your cameras, right?
That's right. Take a good care with your electronic devices from now on, okay?
เอาล่ะตอนนี้我们现在呢，开幕典礼即将开始了，大家准备好了吗？好了，ทุกคนพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมเรามาร่วมกันนับถอยหลังเพื่อเป็นการเปิดงานนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ 5 4 3 2 1
ทุกท่านคะนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการค่ะ และ water features และ water effect สุดอลังการของเรานะคะ โอ้ขอเสียง